อ่ะ แต่พลิกเกมค่ะ525 บาท สวัสดีค่ะพบกับช่อง99bkk นะเราอยู่ที่เกม Fortune Dogs ของค่าย Habenero บนเว็บไซต์ lsm99 นะคะมีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายที่นี่ที่เดียวนะคะเนาะอ่ะวันนี้มากับทุน 1,000 บาททุนเยอะหน่อยขอปรับ bet ก่อนนะคะ โอเค มี bet เท่าไหร่ยังไงบ้าง โอเค bet 18 บาทเนาะกับทุน 1,000 บาท โอเค bet 18 บาทแล้วกันนะสำหรับใครอยากเปิด user ใหม่อยากสมัครสมาชิก add ไลน์ได้ไลน์ @99bkk ลิงก์ใต้คลิปนะทักไปหาพนักงาน บอกพนักงานว่าอยากเปิด user ใหม่แล้วพนักงานจะให้ลิงก์มาแล้วคุณก็ไปกรอกรายละเอียดเพื่อรอรับ user ไปเลยฟรีๆนะคะเนาะหรือจะฝากเครดิตเข้ามาด้วย300 บาท จะได้รับโบนัสทันที300 บาทนะคะโบนัสจุกๆ 100% เลยโอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขออนุญาต ลดเสียงหน่อยหนึ่งนะคะ ได้มาเท่าไหร่35 บาทนะคะก็คือนี่นะ ถ้าได้1ถ้วยนะคะจะเข้าไป คูณ major mini minor grand อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าได้3ถ้วยก็จะได้เข้าไปเลือก นะคะเลือก feature พวกเนี้ยนะอันนี้ได้มา50นะคะ แล้วก็ตัว สัญลักษณ์เท้าหมาค่ะจะได้ สัญลักษณ์เท้าหมาจะได้ free spin นะคะต้อง3อันขึ้นไป เนี่ยอย่างเงี้ยต้องได้3อันนะคะจะได้เข้า free spin ถ้าอย่างเงี้ย ได้มาเท่าไหร่50 บาท หัวใจได้มา5 บาทนะคะ เราก็จะกด auto ได้25 บาทเนี่ย อันนี้จะไม่ได้นะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันได้นะ โอเคครบ5ครั้งพอก่อนนะแล้วก็ โอ้ได้รางวัลใหญ่ค่ะ260 บาทก็คือมีตัว Y เนี่ยแล้วก็ตัวนี้ตัวเนี้ยเนี่ยได้เยอะหน่อย ได้อีกแล้วเห็นไหมเข้าไปคูณเข้าไป ทุกตัวสัญลักษณ์ไพ่จะได้5 บาทนะคะ นี่อย่างนี้ได้เยอะ270 บาทเป็นไงล่ะ โอ้ลงมาตลอดเลยนะคะ อุ้งเท้าหมา อย่างนี้ก็จะได้30 บาทนะหมา ชิสุใช่ไหมอ่ะ ใช่แหละ <laughs> โอ้โหทุกคน ขาดอันเดียวเท่านั้นนี่อย่างเงี้ยได้เยอะ520 บาทโอ้สวยไปอีก นี่ขนาดนี้ไม่ได้เข้า free spin นะยังไม่ได้เข้าตัว feature พวกนั้นเลยนะ ได้กำไรมาแล้ว400กว่าบาท ได้50นะคะหมาตัวเนี้ย กด auto ได้นะคะ โอ้ยไม่อีกแล้วว่า25 บาทจ้า นี่220 บาทอะทุกคน สวยปะล่ะโอ้เล่นโหดีมากเลยอันนี้ก็จะได้มา อีก30 บาทนะคะ โอ้ทุกคนขาดอันเดียวเอง เสียดายอ่ะ60 บาทนะคะเนี่ยโอ้โหมา2อีกแล้ว มันต้องมีของเราสักรอบค่ะที่จะมา3นะ อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอ30 บาท นี่ในรางวัลใหญ่เนี่ย530 บาทจ้ะทุกคน อันนี้คือ มันมี36เลยเหรออ่ะ โอ้โหลงมา2อย่างเงี้ยจะได้ค่ะ2ฝั่ง40 บาท ตัว scatter ลงมาแบบ2อันอีกแล้วทุกคน โอ้โห คูณไปจ้ะ คูณไปอีก ขอปรับลงก่อนนี่จอ เงินลดลงมาอีกแล้วเนี่ย มันได้ทีมก็ได้เยอะแล้วมันก็หวบลงไป60 บาท ตัวนี้ไม่อีกแล้ว 300 บาท สวยไปอีก เรียบร้อยค่ะทุกคน เราได้เข้าไปเลือกแล้วเรียบร้อย Minor นะคะ Major นะคะ Mini Minor Mini อีกแล้ว โดนมินิแน่ๆเลยค่ะ Grand Major Mini มาแล้วไง โดนมินิ252 บาท ก็ยังดี โดนมินิจนได้ คือโอกาสโดนมินิเยอะนะคะ เรียบร้อยแล้วทุกคน เข้าฟีเจอร์นี้อีกแล้ว มินิ มาถึงก็มินิเลยเหรอ โดนมินิแน่นอนทุกคน นั่นไง216 บาทจ้ะ อ่ะ ไปจ้ะ165 บาท เรียบร้อยค่ะทุกคน เข้า trigger feature แล้ว โอ้โห กว่าจะเข้า อ่ะ 8 free game ค่ะ 525 บาท ไปต่อสิจ้ารออะไรเหลืออีก7 free game เนี่ย ขอสวยๆหน่อย โอ้ย 90 บาทนะคะ ไปต่อ สวยค่ะ มาอีก 20 บาท สวยงาม อีก2 free game ค่ะ อ๋อ ตอนนี้นะคะขึ้นมา 2,334 บาท สวยค่ะ บวกอีก 305 บาท อ๋อ สวยค่ะทุกคน บวกมา 1,118 บาทนะ2,639 บาทเนาะโอเค วันนี้พอแค่นี้นะคะมากับทุน 1,000 บาทบวกไป 2,639 บวกไป 1,600 เลยเยอะมากๆนะคะเข้าทั้ง trigger feature แล้วก็เข้าตัวเลือก feature พิเศษนะคะพวก Grand Minor Major Mini เนาะเข้าไปเลือกทั้ง2รอบเลยนะคะก็โอเคมากๆเลยวันนี้มาลองเล่นให้ดูกับเกม Fortune Dogs นะคะของค่าย Habenero นะคะก็อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถ capture หน้าจอทักไปหาพนักงานได้ บอกว่าอยากเข้าเกมนี้ทำยังไงเดี๋ยวพนักงานส่งวิธีการเข้าให้เนาะยังไงก็ อยากสมัครสมาชิกอยากเปิด user เพื่อมาเล่นเกม add ไลน์ได้ LINE @99bkk นะยังไงก็ฝากช่อง 99bkk ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะคุณจะไม่พลาดคลิปดีเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ